รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานนางนงลักษณ์ พสุนนท์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ข้อมูลผู้รับการประเมินนางนงลักษณ์ พสุนนท์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษวุฒิการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกภาษาไทยโรงเรียนสนมวิทยาคารสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ประวัติการศึกษาจบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนเทศบาล 4 จังหวัดศรีสะเกษจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีสิริเกศจบระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตจากสถาบันราชภัฏสุรินทร์เอกภาษาไทย ประวัติการรับราชการ ปีพ.ศ. 2540 รับราชการตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ ปีพ.ศ. 2542 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนสนมวิทยาคาร ปีพ.ศ. 2557 เลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่ 1 ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตรได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 หลักสูตรสถานศึกษาสาระมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้ดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชาของสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะที่สำคัญ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบสืบเสาะหาความรู้ Inquiry Method 5E และการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลายทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรมสร้างงานนำเสนอข้อมูล Microsoft PowerPoint และใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ประกอบในการจัดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสามารถสร้างนวัตกรรมได้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลายและครอบคลุมด้านความรู้ด้านทักษะและด้านเจตคติดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริงเพื่อปรับปรุงพัฒนาตัดสินผลการเรียนรู้ ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ได้ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียน การสอน โดยใช้วิธีการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนและนำผลการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์มาใช้แก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนได้มีการจัดตกแต่งห้องเรียนโดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้และมีความปลอดภัยจัดทำสื่อสารสนเทศต่างๆเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการจัดการเรียน การสอนอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดี ของผู้เรียนได้ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ดำเนินการดูแล ช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบโดยรวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียนดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนประชุมผู้ปกครองนักเรียนให้คำปรึกษาและดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษาได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องได้มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อนำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยผ่านการอบรม ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผลลัพธ์เชิงปริมาณนักเรียน80%ขึ้นไปมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นในวิชาภาษาไทย สาระหลักภาษาและการใช้ภาษาเรื่องการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้แบบฝึกทักษะ เชิงคุณภาพนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีความรู้ความเข้าใจในการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพมีทักษะสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ของตนเอง และเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ในขั้นสูงต่อไปนักเรียนได้รางวัลระดับเหรียญรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ประเภทโคลงสี่สุภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ครั้งที่ 71 องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2 มีความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3 มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9 ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 10 มีวินัยและการรักษาวินัย นางนงลักษณ์ พสุนนท์ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนสนมวิทยาคารขอขอบคุณค่ะ